ใส่น้ำมันลงไปครับพี่น้อง มื้อนี้สิผัด มื้อนี้สิผัดไก่ครับพี่น้อง ผัดไก่ใส่หน่อไม้ดอง พริกแกง น้ำมันลงไปครับพี่น้อง ด้วยพริกแกง กระเทียมครับ ผัดให้เครื่องมันนี่ครับ ตามด้วยไก่ครับ หน่อไม้ดองครับพี่น้อง ผงนัว ผงปรุงรส รสดีครับพี่น้อง น้ำตาล ต้องใส่ไฟอ่อนอยู่ด้วยครับพี่น้องยังไม่ได้ผัดใส่ไฟแห้ง ครับแบบพี่น้อง ผัดให้มันเข้ากัน เดี๋ยวสิเปิดไฟแห้งพี่น้ำมันหอยลงไปครับพี่น้อง ปลาแดกครับ ปลาร้า ใส่ลงไปเลย การผัดครับพี่น้อง ผัดน้ำเพิ่มเติมนะครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิออกมาจากหน่อไม้ดอง เดี๋ยวผัดก่อนสักครู่ เติมน้ำลงไปครับพี่น้อง ให้หน่อไม้สุกครับพี่น้อง อืมแซ่บแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผัดให้ หน่อไม้สุกก่อน ใส่ใบมะกรูดลงไปครับกับบักพริกจักหน่อย ก็เป็นเขียว แล้วล่ะครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันนะครับพี่น้องแล้วเรียบร้อย ตักเสิร์ฟได้เลยสุกแล้ว นี่ครับพี่น้องตักมาราดข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่มัน นี่พี่น้อง ผมว่าข้าวก่ำคักเลย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ นี่ครับ ผัดไก่ เครื่องแกง ใส่หน่อไม้ดอง นี่ครับ